สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนิยาย DaisyAnnieClub อีกครั้งนะคะ สำหรับในวันนี้จะนำนิยายย้อนยุคชุดสามอนงค์มาอ่านให้ฟังกันต่อค่ะ ท่านใดสนใจอ่านนิยายในชุดนี้ในรูปแบบ อีบุ๊ก นะคะ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เว็บมาร์เก็ต ดอท คอม ค่ะ มณีบุษยา ตอนที่ ยี่สิบห้า เกิดเรื่องใหญ่แล้วเจ้าค่ะ เสียงบ่าวไพร่อื้ออึงไปทั่วเขตพระตำหนักฝ่ายใน ไม่เว้นแม้แต่ในตำหนักเสด็จพระองค์หญิงแพรพันทิพยนิภา หลายคนที่ยังไม่รู้ความ พากันวิ่งไปสอบถามจากคนที่ทำตัวเป็นเจ้ากรมข่าวลือ แม่วาดคนงามของเสด็จวิ่งโร่จากท้ายตำหนักมาร่วมวงฟังเสียงซุบซิบด้วยความร้อนใจ เกิดเรื่องอะไรหรือนางเขียว ใช่ เรื่องอะไร มัวแต่อมพนำอยู่นั่นแหละ พูดมาเสียที หลายเสียงที่ทิ้งงานมาเพราะความอยากรู้ เริ่มอดรนทนไม่ไหว ทหารที่หน้าประตูจับคนร้ายลอบเข้ามาในเขตพระราชฐานชั้นในได้เจ้าค่ะ เป็นผู้ชาย จับได้ตรงข้างสวนศิวาลัย เวลานี้กำลังนำตัวไปสืบสวนหาสาเหตุ จากโขนท่านมีคำสั่งมาว่าให้ทุกตำหนักตรวจสอบทรัพย์สินมีค่าว่ามีสิ่งใดหายไปหรือไม่ ถ้ามีให้รีบไปแจ้งความ ขโมยหรือนางเขียว วาดร้องถาม ภาวนาให้เป็นขโมยจริงๆ อย่าได้เป็นอย่างอื่น ยังไม่ทราบแน่ว่าใช่ขโมยหรือเปล่าเจ้าค่ะ เพราะจับได้เพียงคนเดียว ถ้าเป็นขโมยจริง มันคงมีวิชานะเจ้าคะ ถึงได้กล้าปีนกำแพงวังเข้ามา ทหารยามยืนกันเป็นพืช นางเขียว บ่าวก้นตำหนักลอยหน้าพูด แกได้เห็นหน้าคนร้ายไหม ไม่เห็นเจ้าค่ะ ตอนไปถึงทหารนำตัวไปแล้ว โอ๊ย แล้วจะเชื่อปากแกได้ไหมเนี่ย เสียเวลามาฟังจริงๆ หลายคนบ่นและสลายตัวไปทำหน้าที่ของตัวเอง เชื่อได้สิเจ้าคะ คอยฟังความคืบหน้าเถิดเจ้าค่ะ เจ้ากรมข่าวลือเขียวรีบออกตัว เพราะกลัวเสียหน้า ทันทีที่โผล่เข้ามาในห้องบรรทม ผินถลาเข้าไปหาเจ้านายที่รักทูลหัวทูลเกล้า พระองค์หญิงยังอยู่ในชุดบรรทมที่จัดให้ตั้งแต่เมื่อค่ำวาน พระเกศาสยายาวถึงครึ่งหลัง พระพักตร์กระวนกระวายอย่างเห็นได้ชัด เกิดเรื่องอะไรนางผิน รีบเล่ามาเร็วๆ นางข้าหลวงหน้าซีด มือกำยาดมขึ้นรองใต้จมูก พยายามระงับสติ ทิดกล้า ทิดกล้าถูกจับตรงข้างสวนศิวาลัย เวลานี้ทหารคุมตัวไปสอบสวนแล้วมังคะ พระองค์หญิงพระพักตร์ซีดจนแทบไม่มีสีโลหิต ดวงพระเนตรเบิกกว้าง แกเห็นทิดกล้าไหม รับสั่งถามเสียงเบาหวิว ไม่เห็นมังคะ นางข้าหลวงและบ่าวไพร่พูดลือกันให้แซด จ่าโขนท่านมีคำสั่งให้ทุกตำหนักตรวจดูว่ามีของมีค่าสูญหายไปบ้างหรือไม่ ให้รีบแจ้งท่านจะสอบสวน พระหัตถ์สองข้างกำเป็นหมัดแน่น สูดหายใจเข้าลึก ผิน ฉันเพิ่งมอบแหวนให้ทิดกล้าติดตัวไป ตายแล้ว ผินอุทานเสียงแหลม อย่างนี้จะทำยังไงดีเพคะ จะให้แจ้งว่าแหวนถูกขโมยเลยไหมมังคะ ไม่ได้ แจ้งไปทิดกล้าจะถูกตัดสินว่าเป็นขโมย เสียงห้ามสั่น เป็นขโมยยังดีกว่าให้คนอื่นรู้ว่า เป็น เป็น ผินพูดความจริงไม่ออก ฉันจะไม่ยอมให้ทิดกล้าถูกกล่าวหาว่าเป็นขโมย ฉันจะรับผิดเรื่องนี้เอง ไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาดมังคะ ผินร้องเสียงหลง ทิดกล้าคงไม่เอ่ยปากเรื่องพระองค์หญิง ให้โดนข้อหาลักขโมย ดีกว่าข้อหาลอบมาพบพระองค์หญิงมังคะ วาจาเคร่งขรึมเตือนพระสติของผิน มีผลให้พระองค์หญิงมิ่งวรภาชะงักงัน ฉันรักพ่อกล้า ทนไม่ได้หรอกที่จะให้เขารับโทษเพียงลำพัง รับสั่งทั้งที่พระพักตร์นองด้วยน้ำพระเนตร ถ้าทิดกล้ารักพระองค์หญิง เขาจะต้องไม่พูดมังคะ จะต้องไม่มีเรื่องให้เสื่อมเสียพระเกียรติ ผิน หม่อมฉันจะรีบไปแจ้งว่าพระธรรมรงค์หาย วงไหนมังคะ แหวนนพเก้า อย่างอื่นมีอีกไหมมังคะ พระองค์หญิงส่ายพระพักตร์ ภายในพระทัยกำลังต่อสู้กันอย่างหนัก ความรักหรือความถูกต้อง ความกลัวหรือความขลาด หลังจับคนร้ายที่ลอบเข้าวังหลวงได้ มีคำสั่งให้ตรวจตราและคุมเข้ม ผู้ที่จะเข้าออกในพระบรมมหาราชวังอย่างเข้มงวด กอบหรือไอ้กอบ ทนายหน้าหอ เดินถือฉลอมผลไม้มาเต็มสองแขน ยืดคอ โผล่หน้าชะเง้อชะแงะ มองหาคุณข้าหลวงวาด ซึ่งนัดให้มาส่งผลไม้ที่หน้าประตูช่องกุด ตั้งแต่วันที่หม่อมนุ่มให้นำมะพร้าวน้ำหอมมาส่งให้คุณหญิงมณีบุษยาที่ตำหนักเสด็จ ซึ่งกอบไม่รู้ว่าคือเสด็จพระองค์ใด พอแจ้งกับคนเฝ้าประตู ทางนั้นก็บอกให้รอ สักพักคุณข้าหลวงวาดออกมาพบ และบอกให้รู้ว่า เธอนั้นเป็นตัวแทนของคุณหญิงมณีบุษยา เธอจะเป็นคนนำผลไม้เข้าไปเอง และสั่งกำชับไว้ว่า ทุกครั้งที่นำผลไม้มาส่ง ให้รออยู่ที่หน้าประตูช่องกุดทุกครั้ง กอบยืนแบกฉลอมอยู่นานแล้ว สังเกตเห็นความผิดปกติ เพราะไม่เคยเห็นทหารมายืนคุมมากมายขนาดนี้ ทำไมคุณว่าเธอไม่ออกมาเสียที แล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้นวะ ทหารมายืนเฝ้ากันมากมาย กอบ นายกอบ เสียงเรียกดังใกล้เข้ามา สนใจผู้คนชาววังนักหรือไงยะ เรียกอยู่นาน ไม่ได้ยิน กอบหันมาเห็นคุณวาดแล้วมือไม้อ่อน เคยกลับเอาไปนินทาให้นางเชยฟัง ผู้หญิงอะไร หน้าตาสะสวย แต่ดุชะมัด ผมไหว้ขอรับ คุณวาด สีหน้าคนพูดจืดเจือน แต่ด้วยนิสัยกะล่อน จึงรีบพูดเอาตัวรอด คุณท่านสั่งให้นำส้มเขียวหวานกับมะพร้าวน้ำหอมมาถวายเสด็จขอรับ ส่วนของคุณวาดก็มีขอรับ กระผมแยกไว้ให้แล้ว วาดกระตุกยิ้มที่มุมปาก แกล้งตีหน้าขึงขัง นึกหมั่นไส้พ่อลูกชายบ้านนี้ ตัวอยู่ไกลแต่ยังขยันส่งของฝาก จะว่าไปฉันก็มีบุญนะ พลอยได้ของฝากกับเขาเหมือนกัน กอบหัวเราะแหะแหะก่อนจะเอ่ยปากถามตามนิสัย คุณวาดขอรับ ครั้งก่อนที่กระผมมาไม่มีทหารเยอะแบบวันนี้ เกิดอะไรขึ้นหรือขอรับ มีขโมยแอบลอบเข้าไปในเขตพระราชฐานน่ะสิ เลยต้องขนทหารมายืนเฝ้ากันทั้งวันทั้งคืน ขโมย มันไม่กลัวหัวขาดหรือขอรับ กอบร้องเสียงหลง กลัวไม่กลัวไม่รู้ แต่เวลานี้โดนสอบสวนอยู่ในกรงแล้วล่ะ ข่าวว่าขโมยพระธรรมรงค์จากตำหนักพระองค์หญิงมิ่งวัลภา ก็น่าอยู่หรอก ตำหนักนั้นบ่าวไพร่มีที่ไหน ไล่เขาออกไปหมด เหลือกันอยู่แค่สองคน พระองค์หญิงกับแม่ผิน แม่ผินหรือขอรับ ชื่อคุ้นๆนะ ใช่คุณข้าหลวงของเจ้าจอมในรัชกาลก่อนหรือเปล่าขอรับ วาดมองหน้านายกอบด้วยความประหลาดใจแกมสงสัย รู้จักแม่ผินด้วยเหรอ ถ้าแม่ผินรูปร่างท้วม หน้าแป้น ไว้ผมปีก ติดกระพือพัดละก็ รู้จักขอรับ กอบคุยทันที หลานชายเธอชื่อผ่องมาขอเช่าเรือนแพไม้ไผ่ที่ท้ายสวนคุณท่าน วาดประติดประต่อเรื่องราว เรือนแพไม้ไผ่หรือ หลังใหญ่หรือเปล่า อยู่ได้สักกี่คน ไม่ใหญ่หรอกขอรับ แต่อยู่คนเดียวพอสบายอยู่ นอกจากแม่ผินไปเยี่ยมหลานชายแล้ว เคยมีคนอื่นไปด้วยไหม วาดกระซิบถาม เห็นมีคนไปมาหาสู่บ้างขอรับ คุณวาดสงสัยอะไรหรือขอรับ นายกอบชักสงสัย อุ๊ย ไม่อยากตอบก็ไม่เป็นไร ฉันก็ถามไปอย่างนั้นแหละ เปลี่ยนใจไม่ถามเรื่องที่ติดใจ เออ นายกอบ คุณลุงเพิ่มได้รับจดหมายจากคุณมหาดเล็กบ้างหรือไม่ ไม่มีนะขอรับ คุณพาดไม่เคยเขียนเล่าเรื่องอะไร ขนาดไปเรียนเป็นสิบปี ยังเขียนมาแค่ปีละฉบับ คุณนายบ่นว่าคุณท่านมาตลอด เรื่องส่งคุณพาดไปเรียนที่อีรอบขอรับ วาดพยักหน้าหงึกงัก ยังแคลงใจสงสัย เรื่องที่แม่ผินไปพบหลานชายที่คลองบางหลวง ต้องใช่ผินคนเดียวกันแน่ เพราะเคยเห็นลอบออกจากวังไปหลายครั้ง ที่สำคัญพาใครอีกคนหนึ่งออกไปด้วย แต่จะพูดมากก็ไม่ดี กลายเป็นว่าไปพัวพันกับครอบครัวของคุณมหาดเล็กพาทิต แม่ผินไปโกหกทางนั้นว่าเป็นขี้ข้าเจ้าจอมในรัชกาลก่อน พุทโธ ท่านเป็นพระราชธิดา ไปโกหกเขาว่าเป็นเจ้าจอม เวรกรรมแท้ๆ สีพระพักตร์ของเสด็จเผือดลง แววพระเนตรฉายความกังวล ปนเวทนาสงสาร พระหัตถ์ถือโอสถมวนตกลง จนต้องวางลงบนพานตามเดิม หางพระเนตรมองคนเล่าที่หมอบกระแตอยู่ตรงหน้า วาดนำความสงสัยสิ่งที่เห็นและได้ยินมากราบทูลให้ฟัง อย่าเที่ยวสงสัยไป ทั้งที่ยังไม่เคยเห็นหรือรู้จักหน้า เขาจะว่าได้ว่าหล่อนใส่ความ จะเกิดหมางใจกันเปล่าๆ เจ้าตัวเขาว่าถูกขโมย แล้วจะเป็นอย่างอื่นไปได้อย่างไร ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของโขนสืบสวนกันไป อย่าได้เอามาเล่าให้ฟังอีก ถ้าได้ยินจากปากใคร จะให้เอากะลาตบปาก มังคะ เสียงรับคำอ่อยจนน่าสงสาร หากว่าสามารถมองลึกเข้าไป เห็นความรู้สึกภายในพระทัยของผู้ที่เป็นเจ้านาย หล่อนจะได้เห็นน้ำพระเนตรหลั่งไม่ขาดสาย สงสารพระพี่นางและพระน้องนางร่วมพระบิดา เกิดเป็นขัตติยนารีนั้นไซร้ เพียงแค่คิดจะสมหวังในรัก ยังทำตามใจปรารถนาไม่ได้ ระยะเวลาหลายวันที่ค้างอ้างแรมในเรือ มณีบุษยาปรับตัวได้มากแล้ว อากาศในทะเลนั้นไม่แน่นอน บางเวลาท้องฟ้าแจ่มใส ลมพัดเย็นสบาย แต่บางเวลาร้อนอ้าว ต้องใช้น้ำลูบตัว งัดน้ำอบน้ำปรุงขึ้นมาพรมจนหอมกรุ่นไปทั้งห้อง จึงนั่งทำอะไรต่อได้ แม้อยากจะออกไปรับลมที่ดาดฟ้าเรือ ก็เกรงจะเกิดเป็นเรื่องราวขึ้นมาอีก แม่สายนั่นแหละตัวดี ห้ามไปหมดทุกอย่าง หายใจเข้าออก เป็นคุณทหารมหาดเล็กไปเสียหมด ถ้าคุณพาทิตไม่มารับด้วยตัวเอง เป็นไม่ยอมออกจากห้อง สาย เราออกไปรับประทานขนมที่ห้องอาหารกันไหม ไปแป๊บเดียว รองเอ่ยชวน เผื่อจะยอมไป แต่ดูท่าว่าจะยาก เพราะเห็นเจ้าตัวเที่ยวได้รื้อของแห้งในหีบ ออกมากินแก้หิว อย่าไปเลยเจ้าค่ะ คุณอยากกินอะไรเจ้าคะ ของที่เตรียมมานี้มีตั้งเยอะแยะ ของในหีบกินเมื่อไหร่ก็ได้ อยากจะไปลองชิมแซนด์วิชของเขาดูบ้าง ท่านพ่อชมว่าอร่อย เลยอยากไปชิมบ้าง งั้นรอให้คุณพาทิตมารับก่อนเจ้าค่ะ อีฉันกลัวจะเจอไอ้หัวแดงคนนั้นอีก เมื่อวานมันก็มาด้อมด้อมมองมองคุณหญิงนะเจ้าคะ แต่คงเห็นว่าอยู่ในกลุ่มพวกเรา คงจะเกรงบารมีท่านชาย จึงไม่กล้าเข้ามาหาเรื่อง คุณพาทิตเขาต้องแปลเอกสาร เขียนรายงาน ไม่ว่างมารับหรอก ฉันเกรงใจเขาด้วย แต่ท่านชายทรงมีรับสั่งให้คอยดูแลคุณหญิงนะเจ้าคะ ท่านพ่อแค่ฝากให้ช่วยดูแล แต่สายอย่าลืมสิว่าเรามาเป็นส่วนเกิน นอกเหนือจากงานในหน้าที่ของเขา เขาอาจจะฝืนใจมาทำ เพราะขัดรับสั่งไม่ได้ อุ๊ย ทำเป็นพูด ราวกับนั่งอยู่กลางใจเขา สายกระฟัดกระเฟียด แต่เท่าที่เห็น หน้าตางี้ละลื่น ยิ่งถ้าคุณหญิงพูดคุยด้วย ตางี้เป็นประกาย จะบอกว่าฝืนใจ คงไม่ได้แล้วเจ้าค่ะ ใบหน้ามณีบุษยาเปลี่ยนเป็นสีชมพูตลอดถึงลำคอ สาย พูดจาอะไรระวังบ้าง ถ้าเขามาได้ยิน จะว่าเราเอาเขามานินทา มันไม่งาม แม่สายมองค้อน แต่ก็ยอมนิ่งในที่สุด คำภาวนาของมณีบุษยาสัมฤทธิ์ผล เวลาประมาณสักบ่ายสามโมง เสียงเคาะประตูดังเป็นรหัสที่จำได้ รีบวางมือจากสบู่ก้อนที่นำมาแกะสลักให้เป็นลวดลายกลีบดอกเบญจมาศ ตั้งใจไว้ว่าจะมอบเป็นของชำร่วยแทนมาลัยในงานเลี้ยงวันเซ็นสัญญา บ่ายนี้ที่ประชุมหยุดพัก เพราะท่านเจ้าคุณรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัว เลยขอพักถึงค่ำ กระผมเดินผ่านห้องอาหาร เห็นเขาจัดแซนด์วิชไว้หลายชนิด เลยจะมาชวนคุณหญิงและคุณสายไปรับประทาน สนใจจะไปไหมขอรับ เจ้าตัวคนถามทอดเสียงอ่อน กำลังคิดอยากจะไปอยู่เชียว ท่านพ่อรับสั่งว่าพ่อครัวเขาทำรสมือดี ท่านว่าจะให้คุณมารับไปชิมสักวัน หญิงสาวพยายามเก็บอาการดีใจไม่ให้ออกนอกหน้า กรุณายืนคอยสักครู่ ขอเก็บของที่รื้อออกมาทำเสียก่อน ทำอะไรหรือขอรับ หอมมาถึงข้างนอก นึกสงสัยอยู่เหมือนกัน คุณหญิงกับพี่เลี้ยงทำงานจุกจิกอะไรอยู่ในห้องทุกวัน เพราะเท่าที่ทราบจะไปทำอาหารและขนมเลี้ยง นี่ยังต้องเดินทางอีกหลายวัน คงไม่ได้ตระเตรียมอาหารกันล่วงหน้า อ๋อ แกะสลักสบู่ก้อนที่ซื้อมาจากท่าเรือสิงคโปร์ แกะสลัก แกะไปทำไมขอรับ พอนำมาใช้ลายก็หายหมด มณีบุษยายิ้มขัน คนฉลาดบางทีก็โง่ได้เหมือนกัน สบู่ก้อนละไม่กี่สตังค์ ถ้านำมาแกะเป็นดอกไม้ใบไม้ มันจะเพิ่มคุณค่าให้ตัวเอง พอสวยก็ไม่มีใครอยากเอาไปใช้ เก็บไว้ดูแทน จากของที่ใช้แล้วหมดไป กลายเป็นของมีค่าได้ เห็นสีหน้าคนฟังทึ่ง จึงรีบบอกสรรพคุณเพิ่ม ไม่ได้เพียงแค่แกะเป็นดอกไม้อย่างเดียว แต่จะอบร่ำให้หอม ห่อด้วยผ้าโปร่งอีกชั้นหนึ่ง ฉันไม่ได้ติดตามมาเที่ยว จึงใช้เวลาทุกนาทีทำงานที่ตัวเองถนัดให้คุ้มค่าที่สุด กระผมไม่แปลกใจที่ท่านเจ้าคุณเสนอให้พาคุณหญิงมาด้วย พวกผู้ดีฝรั่งไม่เคยเห็นอะไรที่อ่อนช้อยและงดงามอย่างนี้หรอก พวกเขาอาจจะค้นคิดหัวน้ำหอมและสบู่ขึ้นมาได้ แต่ความละเอียดหรืออ่อนช้อยเขาเทียบบ้านเราไม่ได้ ผลงานของคุณหญิงจะทำให้พวกเขาประทับใจ ขอบใจนะที่พูดเป็นกำลังใจให้ ฉันต้องหาอะไรทำฆ่าเวลา จะให้นั่งนอนเฉยๆ รอเรือเข้าฝั่งอย่างเดียวนั้น ทำไม่ได้หรอก คงจะเบื่อตายเสียก่อน ขอรับ กระผมจะไปรอที่หน้าทางออก เชิญคุณหญิงกับคุณสายเถิดขอรับ มณีบุษยาปรากฏตัวในชุดเสื้อแขนกระบอก ห่มแพรทับ ไม่แต่งแหม่มเหมือนเวลารับประทานมื้อหลัก มีที่แปลกตาไปคือ นำผ้าคลุมไหล่มาโพกศีรษะ แล้วมัดชายไว้ใต้คาง บอกกับชายหนุ่มที่เมียงมองแล้วอมยิ้มว่า รำคาญที่ผมปลิว เห็นแหม่มเขาทำแล้วดี เลยทำตามบ้าง แซนด์วิชมีให้เลือกกว่าสิบอย่าง ไส้กรอก หมูแฮม เนยแข็ง เนื้อวัวรมควันกับไข่สุก ปลาซาดีน ปลาเค็ม แม้กระทั่งผักดองเค็มๆ หยิบใส่จานมาสามชิ้น คือไส้ผักดอง หมูแฮม และเนยแข็ง สองชิ้นหลังฝืนรับประทานไม่หมด เพราะรู้สึกเลี่ยนเหลือกำลัง แม่สายชิมอันที่เป็นปลาเค็ม แล้วทำหน้าผะอืดผะอม จนต้องกระซิบให้คายทิ้งเสีย ไม่ถูกปากหรือขอรับ คงจะใช่ นึกดีใจที่แม่ทำมะปรางแก้วใส่โหลมาให้ด้วย กลับไปถึงห้องคงต้องรีบหามาล้างปากล้างคอ มะปรางแก้ว ผลไม้ชนิดนี้ที่สวนมีเกือบร้อยต้น เหลือจากวันงานเยอะ จะปล่อยให้เน่าก็เสียดาย เลยจับแปลงโฉม กระผมไม่เคยเห็น คงจะอร่อย แกล้งพูดลองใจ จะแบ่งให้ชิม เจ้าของมะปรางแก้วพูดลอยๆ ไม่มองหน้า เมื่อไหร่จะถึง หญิงสาวถามแก้ขวย เรือกำลังจะเข้าเขตทะเลแดงขอรับ ทะเลนี้เชื่อมต่อระหว่างเอเชียกับแอฟริกา โชคดีที่เที่ยวนี้ไม่มีพายุ ทำให้เดินทางสะดวก ไม่ต้องจอดพักเรือนานๆ พักเฉพาะท่าเรือประจำทาง ค่ำนี้เรือจะแวะพักขนถ่านที่อ่าวเอเดน คุณหญิงจะส่งโทรเลขหรือจดหมายที่นี่ได้ ที่อ่าวนี้มีของแปลกตาให้ดูเยอะ พูดเชิญชวนในตอนท้าย อย่างนั้นหรือ มีอะไรบ้างล่ะ มณีบุษยาหลงกลเขาทุกที มณีบุษยา ตอนที่ ยี่สิบห้า ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ติดตามรับฟังตอนต่อไปได้ในครั้งหน้า ก่อนจากกันขอฝากทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ เขียนคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ช่องนิยาย DaisyAnnieClub ด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาแล้ว สวัสดีค่ะ